เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เสียงไมค์ตืดเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กับ YouTuber ที่ยาจกที่สุด ไมค์ดีที่สุด และก็ขยันตัดคลิปที่สุด วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สุ่มอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ มันคืออาวุธใหม่ ไม่รู้ว่าดีไหม แต่เข้ามาคือสุ่มแค่นั้น ตอนมี100โลครับ คาดหวังก็100โลก็อยากได้แดงหนึ่งอะ แต่มันไม่ได้หรอก แต่คาดหวังไว้1อะ1แดงอะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่า100มีอะไร 100เป๊ะๆคือได้ตัวนี้ อ๋อ ก็แต่จริงๆอยากได้150นะเว้ย แต่ไม่พอว่ะ 100โลก็ได้ประมาณ100โล ไปจัดเลย มันทำอะไรได้วะ คือผมไม่รีรอเลยนะ ผมสุ่ม ผม เฮ้ย มันเกินจังวะ มันไม่ออกเลยเมื่อกี้ โห การันตีวะ เชี่ย ไอ้สัตว์ ไปครับ ไป ไป ปึ๊บ ปึ๊บ 12 ครั้งแล้ว เสร็จ โอ้ มันเกลือจังวะ แทบจะการันตี หรือการันตีนั่นแหละหลักๆ ไปครับ เฮ้ย อันนี้ดีเมื่อกี้เนี่ย 29 ครั้ง ปึ๊บ 24 ครั้ง 29 ครั้ง เฮ้ย ทุกคน <laughs> หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ คือ100 ครั้ง คือหมดแล้วเหรอ คือได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยว อ๋อ 100 ครั้งมันไม่ได้เยอะนี่หว่า <laughs> แล้วกูจะมาทำคลิปทำไมเนี่ย โอ้ นึกว่า100 ครั้งมันเยอะทุกคน ผมขอโทษ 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 ผมไม่รู้ว่ามันได้เยอะ ผมไม่รู้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปเช็คก่อนว่าได้กี่อัน <laughs> ก็ดีอะ นี่เลย ป๊าบ พลังบวกมา 200,000 นะทุกคน อัพดาวให้มัน ป๊าบ 2 ดาวครับ แล้วก็ อันนี้อะไรวะ อะไรวะ อ๋อ มันให้เปลี่ยน มันให้เปลี่ยน เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน เฮ้ย ให้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะวะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปใช้นี่นะครับ ไอตัวนี้ เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยผมต้องการ มี14 ต้องการ60 ก็คือต้องการอีก10 16 อัน 10 กับอีก6 อัน ป๊าบ แค่นี้ครับทุกคน ก็จะไปอัพ โอ้ย 20 แล้ว โอ้ เลื่อนได้ สวยๆๆเลย เดี๋ยวนะครับ ขึ้น3ดาวใช่ไหม พัง อย่างน้อย3ดาวไม่เป็นไร ได้อยู่ เรามาเช็คกิจกรรมครับ พอผมขึ้น3ดาวได้ก็ต้องรับได้อีก ได้มานี้อีก1ใบมี3ใบทุกคน คือได้แค่นี้เลยครับ สุดๆละ คือมันได้แค่3ดาวอะ แล้ว คลิปนี้น้อยมากนะ คลิปนี้ผมจบคลิปเร็วมากเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร ฝอยจนกว่าจะครบเวลาที่ต้องการ นี่ไง เทคนิคล่อผู้ชม เดี๋ยวนะ คือผมมีอะไรจะถามอีกแหละ เน้นถาม ไม่เข้าใจถามครับ เดี๋ยวครับพี่ก่อนนะครับ เพิ่ง โอเค สิ่งที่ผมจะถามก็คือ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย 17 ออกมาจากไหนวะ โอเค ไหนวะ โอเค นี่ ไอตัวการเนี่ย ผมควรเลือกอะไรดี เพราะปกติผมเลือก2อันนี้ แล้วปู่กระบี่ก็มีหลายดาวแล้ว ผมควรเอาไปขึ้นให้มันหลายๆดาวไหม หรือว่าควรเอาอย่าง อื่นดี อันนี้ฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ว่าผมค่อนข้างอยากรู้นิดนึง ค่อนข้างอยากรู้เลยแหละ ไม่ใช่นิดนึงอะ ดูผมมี 1,000 อะ อันนี้ก็200อะ คือคลิปต่อไปเจอแน่ ทุกคน แล้วก็ดูทุกคน อันนี้มี35 ผมเหลือดองไว้เนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมคิดว่าผมมีอะไรไหม หลักๆก็คือสิ่งนี้ทุกคน บอกผมหน่อยว่าผมต้องเอาอะไร สิ่งแรก แล้วต่อมาก็คือ นี่ ทีมผมก็ประมาณนี้ ผมควร ยัดอะไรยังไง ปูกระบี่ผมไม่แรงเลยอะ ทุกคนจริงๆนะปูกระบี่ผมไม่แรงเลยอะ มันก็4ดาวแดงอยู่นะ พรสวรรค์ก็อัพแบบนี้ไหม เฮ้ย อันเนี้ย ไม่ ผมอัพตัวเนี้ย ปลุกพลัง แล้วเอฟเฟกต์นี้คือทำไงค่อยได้รับทุกคน ตรงนี้ผมค่อนข้างอยากรู้ เนี่ย คือทำไงค่อยได้รับเอฟเฟกต์ตรงนี้ ต้องกดรีเอฟเฟกต์นี่เหรอ หรือยังไงอะ อันนี้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เพราะผมไม่รู้เลย โอเคครับ แล้วก็ เนี่ย หลักๆที่ผมว่ามาเนี่ย เดี๋ยวปู่กระบี่เนี่ย ทำไมผมไม่แรง ผมว่าผมยัดมันดี ไอที่มันก็ดีนะทุกคน อันนี้ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ เพราะผมมายัดตัวนี้หมด เนี่ย 50,000 หมดเลย เนี่ย ตัวปู่กระบี่ไม่เท่าไหร่ แล้วกระดูกก็ ก็ นี่ก็3อยู่นะ แต่มันไม่ดีอะ ดูดิ ผมต้อง รีอะไรสักอย่างให้มันเป็นสีแดงไหม หรือยังไงทุกคนช่วยบอกตรงนี้หน่อย ผมไม่รู้ว่ะ อันนี้ก็ นี่แล้ว เนี่ย เห็นไหมตัวนี้ผมก็ยัดไอ้นี่ปกติไปหลายอันแล้วเนี่ย เอ้าเมื่อกี้กี่ดาววะ นี่ทุกคนดู เนี่ย4ดาวแล้วเราควรอัพมันเพิ่มไหมหรือว่าเราควรเน้นให้ได้ใบทองทั้งหมดก่อน หรือยังไงอะทุกคน เนี่ยคือมันต้องยังไงอันนี้คือ ต้องการความช่วยเหลือมากๆเรื่องนี้ ใช่แล้วก็ ใช่มันก็มีแค่นี้อ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ คือมันมีแค่นี้อ่ะทุกคน คือผมก็ส่งให้ดูแล้วอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะ ก็43เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ส่วนนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยผมว่าผมอาจจะเอาตัวเนี้ยให้ขึ้นเยอะๆก่อนนะครับเพราะว่าไอตัวอาวุธผมอะ เนี่ยมัน2ดาวแดงแล้วอย่างน้อยผมอยากให้มันขึ้น5ดาวแดงก่อนเพื่อนนะไอตัวเนี้ย แล้วค่อยเอามาเล่น อันนี้ควรเป็นซึโกยอัพเลย นี่ไง ค่อยเอาเลเวลก่อนนะครับ ไปเลย อัพเลเวลเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย ตัวคนที่เป็นไอเทมสีแดงอย่างนั้นมันต้องเก่งกว่าสีส้มอยู่แล้วแหละ ดีไม่ดีไม่รู้เลยเอาก่อนอะ โอเคหมดทุกคน แล้วผมมีคำถามผมควรสลักดีไหม เดี๋ยวทีนึงก่อนแล้วกัน เอาอะไรมาใช้เอ้ยไม่ใช่2แล้วกันโอเค เอามาใช้ก่อนเอามาใช้กัน เพราะว่าจริงผมอยากสลักนะเพราะว่าผมมีไอตัวสลักอะเยอะมาก เนี่ยมี10,000แต่ผมอยากให้ตัวเนี้ย5ดาวแดงก่อน ไอตัวเนี้ยเพราะว่าถ้ามัน5ดาวแดงปุ๊บผมจะได้มีโอกาสเปิดอาวุธเฉพาะได้ผมจะได้มารีหา เนี่ยจริงๆอะที่คิดไว้อะ พลังผมเท่าไหร่69 ล้านทุกคน ผมว่าผมเพิ่มได้อีกนะเนี่ยนี่ไง ล้าน 6 ล้าน มันไม่มีอะไรทุกคนมันก็มีแค่นี้ คือผมหมดอะอะไรทำแล้วอะ คือวันหนึ่งก็ทำแค่นี้ไหมอะใช่ไหม ใช่ปะผมต้องทำอะไรอีกเหรอเดี๋ยวตีตัวเนี้ย ข้ามได้ไหมขี้เกียจดูอะ ข้ามได้ก็ข้ามเลย มีแค่นี้ป่ะทุกคน ที่ผมต้องทำอะคือมันมีแค่นี้ป่ะ โอเคคำถามที่ผมต้องการอยากรู้คำตอบที่สุดในตอนนี้ ผมควรเอาตัวอะไรดีครับทุกคน เข้ามาอยู่ในทีมผมนี่คือทีมหลักเลยนะปกติใช้แค่นี้ คนเป็นตัวอะไรทุกคนแบบที่มันจะเข้ามาใหม่อ่ะสีตัวแดงหรือไปตัวทองเลย ทุกคนคิดว่าไง นี่คือแท้งผมก็เป็นตัวนี้ผมข้ามสั่งซางไปอ่ะ ผมควร จัดแท้งไหมหรือว่ายังไงเอ้ยใช่คลิปก่อนนะที่ผมถาม ใครไม่รู้เอ้ยผมมีอันนี้นึงนะ ไม่รู้ว่าทำ ต้องไปเปลี่ยนอะไรยังไงไหมไม่รู้ ผมไปถามคนนึงมาเขาบอกว่าเอาป้องกันก็ได้นี่ผมเลยยัดป้องกันแล้วนึงเอาเกาะมา นี่ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนมีแค่นี้มาสุ่มอะไรก็ไม่รู้ จบทุกคนแค่นี้ไปบ๊ายบายเจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย ไม่มีอะไรเล่นแล้วเนี่ย นะฝากบอกด้วยว่าผมต้องเอาอะไรเรื่องการ์ดเรื่องกงเรื่องการ์ดเรื่องอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้อัพอะไรบ้างก็ไม่รู้ผมก็เลือกอัพเฉพาะคีย์ละกันคีย์กับ damage นะ ผมไม่อัพอย่างอื่นเลยนะเนี่ย โอเคครับ มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวไต่อันดับให้ดูไม่ได้ไต่ให้ดูนะครับ อยู่ตอนนี้อันดับ13ครับเช็คทีม ก็อาวุธก็ประมาณนี้ อาวุธละหรือว่าผมควรเอาตัวนี้ไปใส่ ให้ตัวนี้แทนเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ถ้ามันเป็นไอเทมสีแดงมันยัดใส่ให้กันได้ใช่ไหมอะ ใช่ปะ เนี่ยอ๋อ5ดาวแม่งเลย โอเคเดี๋ยวผมไปตีนี่โชว์ ไม่ได้ที่เข้ามาตีเลยปกติทำ quest รายวันแล้วก็ ขอดูดีหมดนะ แป๊บ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวผม ก็ตอนนี้พลังผม73ล้านนะครับเดี๋ยว มาตี75ล้านน่าจะไหวหรือเปล่า โห5ดาวแดงทุกคนไหวปะวะมาเช็คแค่นั้นแหละ ไม่รู้ไม่ลองจะรู้ได้ไงวะ2 ล้านแต่เขามีไอ้นั่น5ดาวแดงไงนะ จะไหววะ เดี๋ยวเราก็แปลงร่างถ้าเราเร็วกว่าเราก็ชนะ มันเร็วกว่า เฮ้ยแต่ไม่แน่นะทุกคน เพราะตัวทีมผมค่อนข้างเก่ง <laughs> อวยตัวเองเลย อุ้ยไม่เฮ้ย นี่มันอะไรวะมันแรงยังไง อาวุธเมื่อกี้น่ะยังไม่เข้าเซิร์ฟผมเลยนะ แต่ทำไมมันข้ามมานี้แล้วอะ เอาปุกกระบี่ผมลงไปแดนละ ทุกคน ตูมกดจะได้ skill คืน บอกแล้วว่า ผมพ่ายแพ้แล้ว ผมโดนเล่น ดูดิทำไมเขาเยอะจังอะ โอ้โคตรเยอะเลยนะเนี่ยโดน เอาลืมดูเลยว่าอาวุธใหม่มันทำอะไรได้เนี่ยเอาชิบหายไม่ได้ดู หรือว่ามันยังไม่ปล่อยวะ โอ้ชิต ขอคืนครับนี่พี่ ตู้มเข้าแค่เนี้ย แค่เนี้ย พอได้เข้าอย่างนี้ก็ตายไปเดี๋ยวไป ทางมาโดน สู้ไม่ได้ เขาเร็วกว่า คือมันดูเร็วยังไงอะทุกคน เนี่ยทุกคนไหนเนี่ยนี่เอามาในไหนอะเห็นปะ ดับ08ที่อะ ทำไมค่อยได้วะ เนี่ย ทำไมค่อยได้วะ อยากได้วะ เนี่ยเปลี่ยน ตอนนี้มีอะไร13ผมตี62ไม่ไหวนะครับเนี่ยดู69 ล้าน ผมไม่ชอบไอ้นี่เลย ไอ้ตัวเนี้ย นี่เนี่ยอันนี้คืออะไรทุกคน สีฟ้าตรงเนี้ยเอามาจากไหนวะ อยากได้วะ ไปสู้หนึ่งรอบ ผมสู้ไม่ไหวกับคนเนี้ยเพราะว่าเขามีไอ้ห้วยอีเห้าเนี่ยมันมาบล็อกพลังงานใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แล้วผมก็ไม่ได้ตัวโล่ผมก็ไม่ได้แปลงร่างครับผมก็ตาย เนี่ยมันเปิดก่อนด้วยเนี่ย ผมก็แพ้แล้วเนี่ย แพ้แต่มันเปิดก่อนแล้วเนี่ย ดูอาวุธมันนี่มันแรงไหมเนี่ยวะ อาวุธมันโคตรแรง ดูดิ จะตายหมดทีมแล้วเนี่ย ฟิวย้อนตากวดิน เฮ้ย ตายเลยเหรอฝั่งตรงข้ามตายไปตัวหนึ่งทุกคน ผมชนะแล้วเนี่ย หรือเปล่า มาคาดหวังให้ปู่กระบี่ไม่ตายอ่ะ แต่น่าจะโดนปู่กระบี่ฝั่งตรงข้ามลำตายหมดอ่ะผมว่า นั่นไงปู่กระบี่ผมตายละ ตูม เฮ้ย ผมชนะแน่เนี่ย ไม่ชนะหรอกครับเพราะปู่กระบี่ฝั่งตรงข้ามจะลำแล้วก็ตายหมดเลย ไม่น่าจะรอด ดูปู่กระบี่จะลำเฮ้ยเราตีก่อนวะเฮ้ยเราตีก่อน โอ้โหแล้วก็ดีตายอยู่ดิ ปู่กระบี่มันก็จะลำให้ทุกคน จบทุกคน จบแล้ว นอกจากจะให้ตัวของเราเนี่ยมันเปิด skill อะไรก่อนมันจะ รอด เฮ้ยเฮ้ยชนะวะเนี่ย ตูม โอ้บอกแล้วทีมผมมันไหวอยู่แล้วไง มันจะอะไรพวกนี้จะมาสู้อะไรกับทีมผมเนี่ยทีมผมมันเก่งแล้วเนี่ย ก็ ได้แค่เสียหนึ่งแต่จะมาสู้อะไรกับทีมผมครับไม่สู้หรอกอ๋อ นี่ นี่อาวุธใหม่เหรอเท่ยังวะ ไม่อยู่แล้วนะมันก็ชนะนะน้องๆมัน70 ล้านเอ้ย72 ล้านกับ79 ล้านอะเนาะ โอ้ย80 ล้านไหมคนนี้ โอ้ยเขามีห้วยห้าวอ่ะ มีตัวนี้ด้วย โอ้ย90 ล้านอ่ะ โอ้แต่มันเป็นแล้วอยากตีว่าอย่างเงี้ย ขอตีตอนนี้หน่อย อยากลอง80 ล้านกับ72 ล้านทุกคน ขอผมเร็วกว่าได้ไหมถ้าผมเร็วกว่าผมจะยิ้มแฉ่งเลย ขอเร็วกว่าได้ไหม ไปมาเจอกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาแพ้ให้ดูก่อนจบคุณนอนไม่หลับละไป เจอกันด้วย เจอกัน เจอกันทุกคน ไม่ไหวละ ผมแพ้อะไรเนี่ย เดี๋ยว ทำให้ทุกคนเสียเวลาก่อนไปเอาก่อนโอ้ย เราเร็วขึ้นแล้วนะ 5 ปีก่อนเราก็มา50 ล้านนาทีเนี่ย หรือว่า ผมกำลังจะมาวะ ไปเลย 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 มันไม่ drop สีทองสักอันเลยเหรอวะ เออสีม่วงมา12 อันเพื่อสิต้องมาสักอันแล้ว เฮ้ยมา1 อัน2 อัน โอเคมา2 อันอยู่ แล้วมันทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่รู้เลยแต่ละอันทำอะไรได้ มาไปก่อน มีเสียงมาไหมมาสักอันไหม ตุ้ม มาครับ มา1 อันวะได้อยู่นะได้อยู่นะครับได้อยู่นะ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ What ไม่เป็นครับอันนี้คืออะไรอ่ะเปิดใช้ อันนี้คืออะไร อะไรไปเลย โอ้ยคะแนนผมแต้มผมมาอีกแล้วเนี่ยเพิ่มมาแล้วเนี่ย ทุกคน เจอครับจบแล้วคลิปนี้ จบละไม่มีอะไรละหมดละ ผมรู้สึกว่าอันนี้อะไรดีวะ8 8 8มี8ละอันนี้มี4มี4อันนี้แล้วกัน ไม่มีอะไร เหลือแค่ว่า อุปกรณ์ที่ฟาร์มมาทำไม่ได้แค่นั้นเนี่ย อันนี้เหมือนรู้ว่ามันทำสีแดงได้แต่ไม่รู้ว่าอะไร ประมาณนั้นอันนี้ก็ อัพดีกระสุนอาวุธได้ไอ้กระดูกได้ ไม่มีอะไร อันนี้ก็พยายามดิ อยู่กิน ให้หมดแล้ว นะฮะเอาแค่นี้ ไม่ใช้ก็อัพไปก่อน เดี๋ยวไปรักคนดูก่อนไป ไม่มันตีป่ะวะ เราได้ยินไม่ตีป่ะ ดูได้ไงครับ ก็จบละเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ให้แก่ YouTuber ไมค์ดีด้วยนะครับ